บอมเอจะ เฮ้ย จะตาย โอ้โหทาโถมทาโถม อือหือ แมปเมื่อกี้นี่มิดทาวต้องใช้คำว่าทะลุปลุกโปร่งนะครับผม <laughs> กันไม่อยู่ชุดหลังไม่ไหว โอ้โห ทุกทางเมื่อกี้เขาแบบสามทางสี่ทางพร้อมกัน โอ้โหแล้วแบบนี้แบบหนักเลย หนักกว่าเดิม <laughs> โอ้ ยาวเงียบครับผม เฮ้ยอ๋อระเบิดเพื่อน เฮ้ยระเบิดสูตรยาวของใครพี่ปาลงข้างบนเป๊ะๆเลยครับผม โอ้ บีหรือเปล่า ชัดเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยบีเข้า โอ้เสียงพลึบเลยครับ เฮ้ย ตาย เฮ้ย น่าจะวางบีอยู่พี่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่วางเหรอ โอเคพี่ ยังไม่วางวางแล้ว ผมเชียร์รถฟ้าเอ้ยรถฟ้าหนึ่งพี่ โอ้โห โอ้โห โคตรคม <laughs> งอมแล้วครับผม โดนยิงงอมเลยสงสัยตอนนี้จะเป็นตาส่งท้ายเข้านอน <laughs> ไม่ไหวแล้วตึงเกินครับ ท้อเลย เรานี่เล็งรออย่างดีนะครับโผล่มาแบบโป๊ะ เฮดช็อต แล้วก็ผมก็ไปคุยกับรากมะม่วงในทันทีแบบไม่ได้ทันได้ตั้งตัวนะฮะ เอ้ย ยาวยาวหนึ่งครับ มันมีคนสะกิดมานิดนึง เอ้ย เอ้ยโอ้โหโทษพี่ผม <laughs> เอ้ยเข้า โอ้โห เอ้ยเอ้ยเข้าพี่ ผมพลาดเลยเมื่อกี้ ไนท์ชายครับสวัสดีพี่ผมพลาดเลยเมื่อกี้โทษทีครับ อืมถือไอ้นี้อยู่น้อยหน้าอยู่ครับไม่ไม่ได้ถือบาเลตอยู่ สอรี่เลยครับผม เออหมดเรี่ยวแรงอะ <laughs> มันฉันตอกย้ำเข้าไปในจิตใจ <laughs> งอม <laughs> โอ้โหผมพลาดอีกแล้วพี่ขอโทษขอโทษ อุ้ย เฮ้ย โอ้โหในทางครับ คือผม พอผมเปลี่ยนมุมมาเล็งข้างบนเขามาข้างล่างโอ้โห แล้วผมไม่เห็นยาววิ่งมาพี่ขอโทษเลย โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับผมวะเนี่ย หรือวันนี้เราจะหมดไฟแล้วจริงๆตาย เฮ้ยใช่ไหมตายพี่ เอาไว้ อย่างน้อยต้อง ขอตีไข่แตกสักวิน <laughs> เคยพี่ เฮ้ยยาวกับเพื่อนคนหนึ่ง เฮ้ยอ่าเขาเกิดเกิดแดงไปทางเกิดแดงพี่ ทีเบสทีเบส เฮ้ยห้องนอน เฮ้ย ยาว โอ้ ไปนะพี่ เอาละ ถาโถม จังหวะนี้ ถ้าเขาจะยิงเราหมดนี่ <laughs> แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับประมาทไม่ได้เลย โอ้สวยครับผม เอาเรื่องมาแล้ววินแรกของพวกเรา แต่ครับแต่ละครับ โฟกัสก่อนรู้สึกว่าอืมโอ้โหยาวยาวเพียบโล่บิโล่ด้วย เฮ้ยเราจิบแล้วพี่ ตาย เฮ้ยโอเค ผมรอเขาอยู่พี่เราช่วยพี่อยู่ เฮ้ยยาวยาวชิดซ้าย ตายไป สวยครับผม เฮ้ย ผมเมื่อกี้แบบว่าขอบคุณที่มาสอนตรงเชื่อมเอพี่แบบว่า รวดเร็วมากอะ งั้นผมอาจจะสุคิดไปคุยกับรากมะม่วง <laughs> เมื่อกี้แบบโถมมายาวเยอะมากแล้วมีคนใช้โล่ด้วย <laughs> เอาโล่แบบวิ่งแทงนำมาเลย แล้วแบบปลายทะลุโล่ไม่ได้เลยนะ ตอนเชื่อมบีพี่ เฮ้ยบีวะรอบนี้ โอ้โหที่วางแล้วเขาโอ้โหเฮ้ยหลัง โอ้ตกใจ เฮ้ยรอดได้ไง <laughs> แล้วเห็นเขาที่วางไปแล้วพี่ ผม first shot ผมนี่แบบสำคัญมากผมสับช้าพี่ เม็ดแรกถ้ายิงไม่โดนนี่แบบ โอกาสสู้คิดสูง ที่วางวะพี่ อุ้ย โอ้โห โอ้ my god lightsaber โอ้โห เฮ้ย โหถือเป็นอาวุธที่อันตรายมากนะฮะโอ้โห แบบวิ่งหนีก็ไม่ทันนะ แล้วเขาฟันโคตรไกล โอ้ไม่นะ โอ้โหเจ๋อเจ็บจี๊ด เริ่มรั่วแล้วผมเฮ้ยเหมือน โอ้บอมเอจะ เฮ้ย อย่าตาย โอ้โหถาโถมถาโถม อือหือ สวย หรือว่า สู้จนหยดสุดท้ายจริง ยื้อที่วางแบบว่า <laughs> ไม่รู้ยิงไปโดนได้ยังไงนะครับตัวที่วางเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเอาเลยอุ้ยยาวยาวพี่ สวยครับ เจอพี่ข้างหน้าเลย สวยโอ้ มีบินต่อไปครับ เอาเรื่องเอาเรื่องพี่ แล้วโอ้โห พี่ได้ต่อชีวิตให้พวกเราอีกครั้ง
Bomb defused.
ให้ยังมีวินต่อไป
Success.
เฮ้ยเราเอาเรื่องครับ มีขึ้นมาซี่ซี่เหรอ ระระวังบีไวนะพี่รอบนี้ ถ้าเดี๋ยวถ้ายาวเงี้ยผมบอก แล้วยาวยาวตัวหนึ่งอุ้ยโอ้โห แป๊บนึงนะครับ เลือดฉัน อย่ามาพี่กระจิบ ตาย ล่าสุดมีมียาวอีกคนหนึ่งครับตัววิกอะ ไม่ไม่รู้ตายยัง ตายพี่ใช่ไหมตาย เฮ้ยใช่ไหมเอา โอ้โหโทษโทษโทษพี่ สวยเฮ้ย โหเมื่อกี้ยิงไม่โดนพี่โทษเลยครับ โอ้ my god โอ้ เล่นซะแบบ จากงงๆนี่ตื่นเลยนะครับ เฮ้ยอะไรก็เป็นไปได้จริงนะ point blank นะแบบ โอ้โห ผมทอดใจแล้วตอนแรก เฮ้ยโอ้โหระเบิดยาวเยอะมากครับ ทุกอย่างมัน เกิดขึ้นไวมากอือหืออะไรก็เป็นไปได้นะฮะ สวยครับ เฮ้ยกลางมาพี่ เอ่อ เข้า A ไปแล้ว เอ้ย A หรือ B โอเคเห็นละโอ้โหไม่ทัน โอ้โห ไปถ่ายครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืม ผมว่านะ โหรอบนี้ยาวไม่มีอะพี่โอ้โหแต่มีน้อยหน้า ตีเอแน่เลยรอบนี้ ยาวเงียบสวยพี่ เฮ้ยบน โอ้โหไม่โดน <laughs> ว่าต้องเจอกับความ ระทม ยังอยู่นะพี่บาเลต ได้ โอ้อันตรายมาก lightsaber เนี่ยผมแบบรู้สึกว่า <laughs> ใกล้ๆนี่ ทีเจ็ดก็สู้ไม่ไหวนะ <laughs> แบบฟันไกลมากแล้วโคตรแรงอ่ะ เอ้ยระเบิดยาว มีระเบิดสู้สามแยกลูกหนึ่งเมื่อกี้โอ้โห ไม่มีพี่ยาวไม่มี เฮ้ยมี ไกลๆเลย ยาวถอยไปแล้วครับ ตาย เอ้ยอ่า ยาวบาเลตอีกคนหนึ่ง อืม ยาวตายไป เอ้ยเดี๋ยวผมเขาถอยเข้าไปเล่นด้วย จากนี้ ไป ต้องฟื้นอีกเท่าไหร่ เฮ้ย โอเคพี่ วายล่างล่าสุดใช่ไหมพี่ อืม เฮ้ยเริ่มมาแล้วว่ะ <laughs> มาตอนผมจะไปนอน <laughs> จริงๆแล้วยิงโดนก็ตอนนี้แล้วโอ้โหผมไม่เอาอะไรเลยนะฮะสภาพ โอ้ ยาวยาวเงียบครับรอบนี้ โอ้รู้สึกหมด energy ไปกับตาที่แล้ว <laughs> หมดแล้วนะ เฮ้ย
ไหนอะ มาไว้บน
ต้นไหนวะน้องโอเค เฮ้ยมีใบบนใบบนดีคน มันจะมีคนสะกิดมานิดนึงนะเมื่อกี้ เฮ้ยอ๋อที่ว่าเอ้ยตรงผมตัวพี่เอเข้า ห้องแดง ระวังห้องแดงพี่
Bomb has been planted.
เฮ้ย โอ้โหไปบนสองเลยเนี่ย หน้าบี
Triple kill.
โอ้ my god
Chain killer.
เฮ้ย อ๋อ บาเลตเหลือบาเลต ไม่นะ ชูแว็บ จังหวะเนี้ยแบบ วัดคมเลย แล้วผมไม่ไหว <laughs> โอ้สไนเขาแม่นจริงครับ ไม่ไหว ไม่ไหว หมดแล้ว แรงฉันหมดแล้ว โอ้โห เหมือนกลางจะออกนะครับพี่ เฮ้ยระวังระเบิดสู้สามแยกพี่ โอเคครับกลางเคลียร์ นี่หลังรถวะ โอ้ สวย โอ้สไนเขาแบบผมแบบนิดเดียวก็ไม่ได้อะ คมมากอะ มันเกิน บาเลตอยู่ทางยาวพี่ มีบาเลตสองคนเลยนะ บาเลตบนหนึ่งยาวหนึ่ง เฮ้ยสวยครับ เอ้ย เฮ้ย นี่จะเป็นบาร์เมื่อกี้ผมล่วงไปแล้วเขาพกแว็บไม่ยังโดน โอ้โห อืม บาร์ตายครับ จังหวะเมื่อกี้ หันหลังกลับก็คงไม่ได้แล้ว <laughs> สวยครับ เอาวะ ก็ถือว่าตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะ เพราะว่าเป็นฝั่งกันด้วยนะครับ <laughs> เหมือนเขาจะ คนน้อยกว่าเราคนหนึ่ง การตาย ไปแล้วหนึ่งพี่ สี่คน สี่คนเท่านั้น สู้ๆครับทุกคน สวย สามพี่ สอง เฮ้ย บนโดนระเบิด บนเรา ไปบน เฮ้ย ท้ายท้าย คนท้ายพี่ สวยครับ โอ้ ถือว่า โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ไฟแบงค์